สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มซะด้วยนะ เราอยู่กันในเกม Sausage Man หรือ พับจี ไส้กรอกเนาะ โอเค เราอยู่กันในโหมดปาร์ตี้รวดเร็วเนาะ ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะ ก็ปูปูปลาปลายังงงๆอยู่ <laughs> ยังไงก็ ยังไงก็ฝากเพจผมด้วยนะทุกคน ถ้าใครหาเพื่อนเล่นเกมนี้อยู่หรือไม่มีทีมก็แอดได้ครับผม ไอ ดี ผมอยู่ตรงนี้นะ ผมจะพยายาม stream เกมนี้บ่อยๆเนาะใน Facebook โอเค ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันดีกว่าเนาะ <laughs> ไปกัน
Number four, leave the team.
อ่ะ ให้เบอร์สองโดด ไปเลยเพื่อน <laughs>
Number three, leave the team.
เพื่อนหลับ
Number one, leave the team.
ไปเองก็ได้วะ ชู่ นี่ดูท่าบินของเขา เกมก็ออกแนวน่ารักน่ารักเนาะ ระบบคล้าย พับจี แต่ตัวเกมเปิดเกมอะไรวะ โอเค ผมก็จะลงบ้านข้างหลังเนาะ เพราะว่ารู้สึกตรงกลางมันจะลงกันเยอะ
Is down.
เกมค่อนข้างแหลกหน่อยหนึ่งนะ โหมดนี้เฉพาะโหมดนี้นะ เพราะโหมดนี้มันจบไวเนาะ
Is eliminated.
ชืบ อ่า เวกเตอร์ ไม่เอาดีกว่า เอาทอมมี่ดีกว่า เอ เค เอา เอ เค ดีกว่า ไหลใจฝ่าย Nope. อ่า ได้ เอ เค แล้ว ไอ้สีเหลืองๆนี่คือมันยิงกันอยู่ข้างหน้านะทุกคน ศัตรูยิงตรงไหนก็จะสีเหลืองๆก็จะขึ้นตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง อ่ะ มีคนชิดบ้านครับ สีฟ้าคือมียานพาหนะเข้ามาเนาะ น่าจะใช่ เนี่ยขึ้นมาแล้วครับทุกคนสีขาว แต่ผมไม่รู้ตำแหน่งนะ ผมฟังเสียงเกมนี้ไม่ค่อยออก แต่รู้ว่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละ อืม รอก่อน อ่ะ เจอแล้ว ไม่ โอเค เก็บไปหนึ่ง เอาไงดีล่ะ <laughs> วิ่งดิ ผมไม่กล้าเข้าไปทุกคน โอเค ผมเห็นข้างหน้าตัวหนึ่ง ค่อยๆไปทุกคน เราจะแอบหลอย ปืนยิงยากมาก อือหือ โดน โดน โอเค น็อก จึ๊บ ตามได้ไหม โดนตามไปแล้ว เฮ้ยโดนลัด ผมไม่กล้าเข้าไปอ่ะรู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็นตีหนึ่งตีโหด <laughs> แอบมองเธอก่อน เอาเพื่อนล้ม เราต้องไปชุบเพื่อน โอ้ชุบไม่ได้แล้วแหละวงบีบ โอ้วงบีบไม่ทันหรอก ทิ้งทิ้งเพื่อนอะไรอย่างงี้ ขอโทษนะเพื่อน ไป เฮ้ยข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ขึ้นบ้านครับ เนี่ยขีดสีขาวบอก เฮ้ยบ้านนู้นก็มี ขึ้นมาแล้วชั้นสอง โดดไหมเพื่อนจะโดดไหม เอาโดดเว้ย นี่แน่เก็บไป เก็บไปสอง ข้างหน้ามายัง อ๋อข้างหน้าวิ่งแล้ว ไอ้เอาวงบีบวงบีบชิบหายลืมดูวง โอ้โหเรียบร้อย ไม่ <laughs> เป็นไรเอาไป มาตอนนี้ผมเอาจริงละ Nope. ไปเลยเพื่อนตอนนี้ครบตีครับผม
Number one, leave the team.
ชื่อโอ้ยทำไมแหลกขนาดนี้ โอ้แหลกมากแหลกมากโอ้โหโอ้โห สกาสกา อ้าวเราไม่หยิบสกาเหรอ โอ้มันแหลกมาก อือ เดี๋ยวขอฟ้าแป๊บนึงก่อนนะ ไม่กล้าบวกใครเลยแต่มันแหลก อือ รู้สึกข้างนอกจะยิงกันนะทุกคน เดี๋ยวตามไป เห็นแล้วตัวหนึ่ง เอ้า หายไปไหน <laughs> โอ้มันแหลกขนาดนี้เลย เดี๋ยววิ่งไปดูหน่อยสิ เดี๋ยววิ่งไปดูหน่อยอ่าลาดไปหนึ่ง มีคนบินอยู่แต่ข้างหลังเข้า ต้องเก็บข้างหลังก่อน นี่ เฮ้ย เจ้ามาไงเนี่ย เปลี่ยนปืน อืม มาเยอะมาเยอะ มีคนโดดมา เหมือนผมเห็นแบบตัวหนึ่งเลย ใส่เพื่อนเก็บให้แล้วแหละ พยายามดูขอบวงกลมที่ขึ้นตรงข้างๆเราเนาะ โอเค ตามให้เพื่อน อืม ข้างหน้าเบอร์หนึ่งมีคนยิงกัน นี่ไง อืม อืม มีคนบินมาครับ มีคนใช้ยานพาหนะมา น่าจะต้องเบอร์สี่ นั่นไง นี่แน่ เราฟังเสียงไม่ออกเราอาศัยดูวงอะ อืม ตรงนี้ผมหาไม่เจอนะ เดี๋ยวเราเข้าวงกันก่อนดีกว่า ว่าวงเจ็บ โหมดนี้วงเจ็บ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนแป๊บ โอ้ เอ ยู จี เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆ อ่า มีคนวิ่งมา โอเค แตกไปอีก <coughs> ไปเดี๋ยวเข้าวงกัน ว่ายน้ำมา <laughs> โอเค ไม่เจอใครเลยเนาะ อืม มอง มองซ้ายมองขวา ว่าข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้ามีคนยิงกัน ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวให้เพื่อนนำร่องก่อน ต้องให้เบอร์หนึ่งนำ <laughs> อาจจะไม่ได้โดน เฮ้ย เห็นแล้ว โอ๊ย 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 เจ็บ เจ็บมาก เจ็บมาก เลือดไม่มี
Marking target location.
โห ยิงใครไม่โดนเลย ไม่ได้เพื่อนตายเลยเนี่ย เฮ้ย ทำไมมัน มันเหลือตัวหนึ่งปะ เพื่อนน็อกไม่ชุบครับ <laughs> ไหนไหนในต้นไม้ เจ็บ เอาเพื่อน เออ แหม ไม่ได้เพื่อนตายเลย <laughs> มา ยังไงก็ได้ที่หนึ่งแล้ว <laughs> ไม่ได้ยิงอะไรกับเขาเลย โอเคครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe นะ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light.